มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนายสุรพงษ์ เตชะหรูวิจิตร กรรมการและรองเลขาธิการพร้อมด้วย นายสุรพงษ์ เศรษฐภักดี กรรมการและรองเหรัญญิก นำทีมสังคมสงเคราะห์เร่งเดินสายภาคเหนือมอบอุปกรณ์การประกอบอาชีพให้กับครัวเรือนยากจนจังหวัดพิจิตรและนครสวรรค์จำนวน สิบเจ็ด ครัวเรือน รวมมูลค่าทั้งสิ้น สองแสนสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพแก่ครัวเรือนยากจน สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือการแก้ไขปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการ ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย โดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร และนายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานร่วมในพิธี พร้อมด้วยนางสาวชมนัส รอดบุญธรรม ผู้ตรวจการราชกรมการพัฒนาชุมชน คณะมูลนิธิพิจิตรสามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์และมูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์ร่วมในพิธี ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตรและห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์หลังเก่า ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง